EP สองนะคะสำหรับการทำเอ่อกาแฟนะคะ คลิปแรกเราทำอเมริกาโน่ของแม่ไปแล้วนะคะ ก็เอ่อถ้าใครยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างทำอะไรทำยังไงก็ไปดู EP หนึ่งได้นะคะ จะบอกละเอียดเลยนะคะอ๋อก็ ที่เราทำกาแฟแม่ไปแล้วนะคะ มันก็ยังเหลืออยู่นะคะ
อือฮึหนูแบ่งออกมา
ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะก็เลยก็แบ่งออกมาแล้วก็
ค่ะ
จะไม่ทำใหม่นะคะ เพราะเราก็กินนิดเดียวนะคะ จะได้ไม่ต้องเอามาบดอีกนี่แล้วก็เหลืออยู่นิดนึงแล้วก็วันนี้เราใช้แก้วนี้นะคะ เราเกิดวันที่สาม
แก้วนี้ใครให้มา
สกาย
อื
อันนี้
ม
เราเกิดวันที่สาม November นะคะเขาให้มาวันเกิดเรา นี่ได้มาวันเกิด แล้วก็จะมีนมนี่
ซึ่งเราเอาไปอุ่นแล้วค่ะ
อุ่นแล้ว แต่ว่าก็ยังเย็นๆอยู่แบบกลางดี
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะทำง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเรามีถ้าเรามีเหลือนะคะ อย่างแรกนะคะ แล้วก็จะเทลงไปเลยนะคะ
นิดนึง
อ่ามา
เด็กอะไรอยากกินกาแฟ
มันอร่อย แล้วก็จะใส่นมใส่ให้หมดเลยหรือเปล่าคะหรือว่าฮะให้หมดเลย
จะหกไหมอ่ะมะ
เทกาแฟใส่ลงไปเลยก็ได้นะ
เออ
ไม่เอาอยากใช้แก้วนี้
ไม่ใช้แก้วนี้อ่ะค่อยๆเอานั่นไง
ให้มาดูเลยค่ะโอ้อยากว่าแล้ว
เอาไม่เป็นไรเทเทลงไปเลยอยากให้เช็ดให้เทลงไปเลยแบบมั่นใจเลยเทลงเลยเธอเทเลยเทเลยเทลงไปอีกเทลงไปอีกเอออย่างนั้นแหละใช
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดเดี๋ยวค่อยเช็ด เทเลยเทเลย เทเลย
มันตวง่มาให้แล้วเหรอ
โอเคอ่า
ก็อาจจะหกหน่อยนะคะ
ทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็เราที่คนเราอยู่นะคะ เอาใช้นี่ก็ได้คันคันคันที่คนเราอยู่ไหนคะคนก็ได้
ได้ค่ะใช้ได้ค่ะ
ใช้ด้ามมันนั่นดีกว่า
อืม ใช้มั่วทุกอย่าง อ่า
ถ้าอยากได้ความหวานก็เติมน้ำผึ้ง
เออพวกน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
เนาะเอาให้ป้าค่ะเอาให้ป้า
อ่ะ อาจจะเลอะเทอะนิดนึง
ดูสิคะ
เดี๋ยวเรามาชิมให้ดู
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเช็ดอ่าชิมให้ดูนะคะ
อุ่นๆอ่ะ
รสชาติเป็นยังไง
อืม อร่อย
อือหืออันนี้เรียนแล้วง่วงใช่ไหมคะต้องมาเติม coffee
คาเฟอีน
ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
แต่ถ้าใครชอบแต่ถ้าแต่เออแต่ถ้าใครชอบหวานก็ใส่พวกน้ำผึ้งหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ
อย่างนั้นต้องปิดคลิป อืมใส่หลับย่าหวานก็ได้
ใช่ไซรัปก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราไม่รู้ว่าจะใส่หรือเปล่านะคะ
ย่าหวาน
แต่มันก็อืมจืดๆก็อร่อยดี
ค่ะไม่อ้วนด้วยค่ะ
ก็ใช่ค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย